สวัสดีค่ะทุกท่านสำหรับในคลิปนี้นะคะ JK โนก็มาแนะนำที่ดินพร้อมบ้านสวนมือสองนะคะ บนเนื้อที่ 2 ไร่ 200 ตารางวา สามารถยื่นกู้ธนาคารได้ด้วยนะคะ ราคา 1,157,000 บาทค่ะ ราคานี้พร้อมโอนเลยนะคะทุกท่าน อยู่ที่ตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชนในหมู่บ้านนะคะ ไม่เปี่ยวมีเพื่อนบ้าน หน้าที่นะคะเป็นถนนสาธารณะนะคะ ถนนคอนกรีต ห่างออกไปอีกนิดหน่อยประมาณ 3 กิโลเมตรนะคะ ก็จะถึงถนนเส้นหลักเส้น 333 นะคะทุกท่าน บ้านหลังนี้นะคะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องอาบน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง มีซุ้มจอดรถ มีบ่อน้ำขนาดใหญ่ 1 ลูกนะคะ เป็นบ้านสวนนะคะทุกท่าน มีพื้นที่กว้างนะคะ 2 ไร่ 200 ตารางวา ราคา 1,157,000 บาท พร้อมโอนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถเดินทางไปดูที่ดินนะคะ เพื่อรับชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ ผู้ขายนะคะได้ลงรายละเอียดไว้ว่า ยื่นกู้ธนาคารได้นะคะ สนใจวางมัดจำทำสัญญา 20% ของยอดขายนะคะทุกท่าน ก็หรือที่เราเรียกว่าเงินดาวนั่นเองนะคะ ยังไงถ้าสนใจยังไงนะคะ ก็แนะนำให้เดินทางไปดูพื้นที่จริงกันก่อนนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนก็มาแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ เราใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะคะ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้ JK โนขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี